สวัสดีครับชาวพระเครื่องทุกท่าน ขอบคุณครับที่ติดตามชม เข้ามา ในเพจคนขอนแก่น ขอนแก่นพระเครื่องวัตถุโบราณให้เช่าซื้อหาครับ พระที่ผมมี ผมไม่ได้ไปส่องตามแผงตาม ที่ต่างๆใดๆเลย อาจจะมาจากการสวดมนต์ ในบท พระคาถาชินบัญชร มาร่วม น่าจะมากกว่าสิบปี สวดอยู่เป็นนิด ขับรถก็สวดกวาดบ้านก็สวด <coughs> มันจะลอยขึ้นมาในจิตนะฮะ เวลาว่างๆสามทุ่มสี่ทุ่มอย่างนี้ผมก็ อ่าสวด สวดเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิทำวิปัสสนาจิต ผมเคยทดลองที่จะ อยู่ในที่ สมมติว่าคุยกับคนคนหนึ่งคนหนึ่งอยู่ร่มผมอยู่แดด คุยกันสักชั่วโมงหนึ่ง ผมอยู่แดดผมก็ยิ้มแย้มแจ่มใส และคุยกันด้วยเนื้อหาสาระที่ ไม่ร้อนรนไม่ร้อนแดดอย่างนี้ผมก็เคยผมฝึกตรงนี้มาจน มาจนนิ่งนะฮะตอนนี้ตอนนี้เริ่มนิ่งนะ อยากจะถึงเจตเจโตปริยญาณ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ ดวงตาที่ ที่เห็น เห็นธรรม เห็นสิ่งที่เป็นปัจจุบัน ว่ามนุษย์เราทำอะไรไว้ ทำยังไง ผลตอบ มันจะตอบมา เช่น เราทำอะไรไว้อย่างเงี้ย ลูกคนที่เรารักที่สุด จะได้รับผล ในสิ่งที่เราทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือไม่ดี สิ่งเหล่านี้แหละครับ ลูก คนที่เรารักที่สุด จะเป็นคนได้รับสิ่งนั้นมากที่สุด ผมถึง คิดว่าอ่ะกลัวก็ก็ว่าได้ ในกรรมครับ สวรรค์ มันจะเล่นเราในตอนที่ เราอายุ เลยหลักห้าลงมาเนี่ย คนที่มีกรรมเยอะๆบางครั้งสวรรค์จะแกล้ง แกล้งให้มี ทำมาหากินโอ้โหรุ่งเรืองมาก ปึ๊บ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 ขึ้นมีเงินมีทอง ให้เรายืนอยู่บนสังคมที่ จนจนจนคนคนนั้นน่ะ ที่ทำสิ่งไม่ดีมา เขาจะมีความรู้สึกว่าเออนะ กูทำไม่ดีมากูก็ยัง ทำมาหากิน เจริญรุ่งเรืองได้ ย่ามใจครับ พอถึงจังหวะหนึ่งสวรรค์จะเล่นเล่นหนักมาก หักดิบเลยครับ เงินมีเป็นร้อยล้านก็หมดครับ มันจะหักดิบเราจนเรายืนอยู่บนสังคมเนี่ยยากมากถ้าหากคนคนนั้นไม่มีธรรมะ จะฆ่าตัวตาย จะทำอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหลายๆเคสที่ผมได้ ได้ศึกษาเรื่องเรื่องเหล่านี้มาพอสมควร ว่าวันนี้ผมถึง อยากจะมาเชิญชวนให้ทุกคน ยึดคำนี้ครับ จงศรัทธาในการทำความดี สวรรค์ย่อมเมตตาคนดีเสมอ ถึงมันจะเห็นผลช้า แต่ เห็นผลแน่นอนครับ เห็นผลแน่นอนครับเบื้องบนครับ เบื้องบน ท่านจะเป็นผู้พิจารณา ชีวิตของแต่ละชีวิต ว่า คุณทำอะไรไว้ยังไงคุณก็ต้องได้รับอยู่ดี นะครับ อยากจะให้สวดมนต์ครับ อย่างน้อยๆสวดไม่ได้ก็พุทโธครับพุทโธ พุทโธพุทโธก่อนนอน ไม่เสียหลายนะครับ ไม่เสียหลายครับแต่กลับได้ครับเนื้อนาบุญสำคัญกับชีวิตมนุษย์มาก ผมมองผมมองเห็นว่า ในบางชีวิตในบางครอบครัวเนี่ยผมที่ตามที่ผมได้ศึกษาดูเนี่ย บางครอบครัว เป็นอย่างนี้นะ ครอบครัวเป็นอย่างนี้นะ เหตุ เหตุใดครอบครัวนี้ถึงเป็นอย่างนี้ เหตุใดครอบครัวนี้ถึงเป็นอย่างนี้ ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง แต่ก่อนผมไปส่งของตามร้านผมเลยไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับ หลายๆครอบครัวที่เป็นร้านค้า แล้วผมก็ ผมสวดมนต์มาจากนู่นนะ ตั้งแต่เริ่มทำมาชีวิตผมไม่ได้สุขสบายนะ ผมเป็นลูกกำพร้า อยู่กับตายาย สร้างฐานะมาด้วย ความอุตสาหะความอดทนที่มากกว่า คนที่มีพ่อมีแม่ ที่ support อยู่ข้างหลัง ผมต้องมีความอดทนมากกว่าคนเหล่านั้น เป็นพิเศษ ผมภูมิใจมาก ผมมีคู่ชีวิต ที่ดี ช่วยกันทำมาหากิน สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยความ สุจริตธรรม ด้วยสมองของเราสองคน ด้วยมือสี่ข้าง ด้วยสองกาย ด้วยจิตสองจิตที่รวมเป็นหนึ่ง ถึงมีได้วันนี้ แล้วสิ่งที่เรามีเหมือนกันคือ มีธรรมะนำทาง ก็หลุดบ้างนะครับ ไม่มีคนดีที่สุด ไม่มีคนเลวที่สุด ผมก็ใช่ว่าจะเป็นคนดีที่สุด ก็มีบ้างในบางสิ่งบางอย่างที่มนุษย์โลกเราทำกัน จิตก็ไปบ้าง ไม่ได้อยู่ในร่องในรอยบ้างก็มี แต่เราสามารถดึงจิตดึงสติเรากลับคืนมาได้ ด้วยธรรมะ วันนี้ผมจะสวดมนต์ในทำนองของพระชินบัญชร ในสิ่งที่ผมปฏิบัติมา น่าจะสิบปีแล้ว เริ่มเลยนะ รับฟังกันได้นะครับ ไม่ใช่เป็นการอวดนะครับ แต่เป็นการที่ว่าในสิ่งที่ผมพูด ผมพูดจริง แล้วผมก็ได้ทำมาจริงๆ และสิ่งที่ผมสวดเนี่ย ผมไม่ได้โอ้อวดว่าผม ผมทำได้ แต่ผมทำได้จริงๆ แล้วพระเครื่องที่มีก็มา มานะครับ ท่านจะมาเอง สมเด็จอะไรต่างๆจะมาเอง ผมไม่ได้ไปส่องไปหาไปแสวงหานะ ท่านมาเอง